คำศัพท์คำแรกนะคะ ก็คือคำว่า fit sein fit sein ก็แปลว่าฟิตนะคะ หรือร่างกายฟิต ร่างกายแข็งแรงนั่นเอง เรามาผันคำอันนี้กันนะคะ fit sein คำว่า fit เนี่ย มันเป็น adjective เนาะ ก็ต้องมากับ verb sein เสมอเลยนะคะ ก็จะได้เป็น ist fit Er ist fit ผู้ชายคนนี้นะคะ เขาฟิต เขามีร่างกายที่แข็งแรง มีร่างกายที่ฟิต หรือถ้าเป็นอดีตนะคะ ก็จะเป็น war fit Er war fit ในเมื่อก่อนนะคะ เขาได้มีร่างกายแข็งแรง เขาได้ฟิตนะคะ หรือในอดีตอีกอันนึงนะคะ ที่เป็น perfect ก็จะเป็น ist fit gewesen ist fit gewesen ก็แปลว่าได้มีร่างกายที่ฟิต ได้มีร่างกายที่แข็งแรงกระชับนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า Tom will fit sein. Er geht jeden Tag ins Fitnessstudio. Tom ก็คือคนชื่อทอมนะคะ will แปลว่าต้องการหรือปรารถนา ต้องแบบต้องการมากๆเลยนะคะ fit sein ก็ทอมเนี่ยก็ต้องการมีร่างกายที่ฟิต ต้องการมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ Er geht jeden Tag ins Fitnessstudio. เขาก็ไปฟิตเนสนะคะทุกวันเลย หรือนอกจากเราจะใช้ fit sein เราก็อาจจะใช้เป็น fit bleiben ก็ได้นะคะ แบบอยู่แบบฟิตฟิตหรือมีร่างกายที่ฟิตนะคะ หรือเราจะบอกว่า Tom bleibt fit ก็ได้นะคะ หรือ Tom will fit bleiben Tom will fit bleiben ก็คือทอมเนี่ยต้องการมีร่างกายที่แบบฟิต ต้องการยังมีร่างกายที่แบบแข็งแรง ตัวอย่างที่สองนะคะ Sie ist eine fitte Sportlerin. Sie ist เธอเป็น eine fitte Sportlerin เธอก็เป็นนักกีฬานะคะที่มีร่างกายที่ฟิตคนหนึ่ง หรือเธอเป็นนักกีฬาที่แบบฟิตคนหนึ่งเลย โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เห็นไหมคะคำ adjective เนี่ย มันสามารถอยู่เดี่ยวๆได้นะคะ แต่ว่ามันต้องมากับ verb sein หรือมันอาจจะอยู่หน้าคำนามเพื่อขยายคำนามก็ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าคำ adjective อยู่หน้าคำนามปุ๊บ มันก็จะต้องผันตามประเภทของคำนามอันนั้นด้วยเนาะ อย่างคำว่า Sportlerin มันเป็นคำนามเพศหญิงนะคะ และในประโยคนี้มันทำหน้าที่เป็น nominative ดังนั้นก็ผันแบบคำนามเพศหญิง nominative นะคะ ก็จะได้เป็น eine fitte Sportlerin คำศัพท์ต่อไปนะคะคำว่า die Flasche die Flasche หรือ Mehrzahl Flaschen แปลว่าขวดนะคะ die Flasche Flaschen ไปดูตัวอย่างกันนะคะ Eine Flasche Mineralwasser bitte. Eine Flasche ก็คือ 1 ขวดนะคะ Mineralwasser น้ำแร่ 1 ขวดนะคะ ขอน้ำแร่ 1 ขวดด้วยค่ะ Bitte ก็แบบได้โปรดกรุณานะคะ หรือเป็นการขอเนาะแบบสุภาพสุภาพนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Ich trinke eine Flasche Bier aus. Ich trinke aus ตรงนี้นะคะก็มาจากคำกริยา austrinken austrinken แปลว่าดื่มหมดขวดเลย ดื่มหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะ eine Flasche austrinken แปลว่าดื่มหมดขวดนะคะ ดื่มหมดขวดเลย Ich trinke eine Flasche Bier aus. ฉันจะดื่มเบียร์หมดขวดเลย ฉันจะดื่มหรือฉันดื่มเบียร์หมดขวดเลย ตัวอย่างต่อไปนะคะคำศัพท์ das Fleisch das Fleisch คำนี้นะคะก็จะเป็นคำนามค่ะคำนามที่เป็นเอกพจน์ด้วย ก็คือเป็น singular เป็นคำนามเอกพจน์นะคะ มันแปลว่าเนื้อ เนื้อสัตว์ das Fleisch มันแปลว่าเนื้อสัตว์ เราไม่สามารถนับได้นะคะว่ามันมีเท่าไหร่นะคะ มันเป็นคำนามเอกพจน์ที่แบบนับไม่ได้เนาะ แต่เราก็ใส่คำนำหน้านามให้มันด้วยนะคะ ก็คือ das Fleisch แปลว่าเนื้อสัตว์ โอเคค่ะ ไปดูตัวอย่างกันดีกว่าเนาะ Fleisch mag ich nicht. Fleisch mag ich nicht. ฉันไม่ชอบกินเนื้อสัตว์เลย ตัวอย่างที่สองนะคะ Ich esse gerne Fleisch. Ich esse gerne Fleisch. ฉันชอบกินเนื้อสัตว์มาก ๆ เลย และตัวอย่างที่ 3 นะคะ Das ist ein geräuchertes Fleisch. Das ist ein geräuchertes Fleisch. สิ่งนี้นะคะก็คือเป็นเนื้อรมควันนะ สิ่งนี้เป็นเนื้อรมควันนะคะคำศัพท์ต่อไปนะคะ fleißig fleißig คำนี้คงได้ยินกันบ่อยๆ อยู่แล้วนะคะ มันก็จะมีสองความหมายด้วยกันนะคะ ความหมายแรกก็คือขยัน fleißig fleißig du bist sehr fleißig เธอขยันมากๆเลย และความหมายที่สองนะคะ ก็จะแปลว่าทำงานหนัก fleißig ทำงานหนักได้ด้วยนะคะ นอกจากจะแปลว่าขยันแล้วยังแปลว่าทำงานหนักได้ด้วยนะคะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ Ibrahim ist sehr fleißig. อิบราฮิมนะคะ ก็ขยันมากๆเลย ก็เป็นคนที่ขยันมากๆเลย Er macht immer seine Hausaufgaben. Er macht immer seine Hausaufgaben. เขาก็ทำการบ้านของเขานะคะ เป็นประจำสม่ำเสมอเลย เพราะฉะนั้นนะคะ เขาก็เลยเป็นคนที่แบบขยันมากๆเลย sehr fleißig คำนี้มันเป็น adjective นะคะ ดังนั้นมันก็เลยต้องมากับ Verb sein เนาะ หรือไปดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ ที่บอกว่าแปลว่าทำงานหนัก Er lernt fleißig. Er lernt fleißig แปลว่าผู้ชายคนนี้เขาขยันเรียนมากๆเลยนะ หรือผู้ชายคนนี้เขาเรียนอย่างหนักเลยนะคะ Er lernt fleißig ก็คือแบบเรียนตั้งแต่เช้ายันค่ำเรียนตั้งแต่เช้ายันกลางคืนเลย ก็คือแบบเป็นขยันเรียนมากๆเลย หรือเรียนอย่างหนักเลยนะ หรือถ้าทำเป็นอดีตนะคะ Er hat fleißig gelernt. Er hat fleißig gelernt ก็แปลว่าผู้ชายคนนี้น่ะเขาเนี่ยได้ขยันเรียนมากๆเลยนะคะ หรือได้เรียนอย่างหนักเลย เห็นไหมคะ นอกจาก adjective เนี่ยบางทีนะคะ นอกจากมันจะมากับ Verb sein แล้วใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะไปอยู่หน้าคำนามแล้ว นอกจากนั้นนะคะ มันก็ยังสามารถขยายคำกริยาบางคำได้ด้วยนะคะ แต่บางคนก็จะเข้าใจว่า เฮ้ย มัน adverb ไม่ใช่หรอที่ขยายคำกริยาเนี่ย แต่ว่า adjective บางคำนะคะ ก็สามารถขยายคำกริยาบางคำได้ด้วยเนาะ ก็คือหลักการนะคะ ก็คือสามารถเอาคำ adjective เนี่ยไปไว้ที่คำกริยาหน้าคำกริยาตัวที่2นะคะ หรือหลังคำกริยาก็ได้นะคะ โอเคค่ะ แต่ว่ามันแค่บางกรณีเท่านั้นนะคะ ตัวอย่างต่อไปเนาะ Du musst fleißig spazieren gehen. Du musst fleißig spazieren gehen. เธอ musst จำเป็นที่จะต้อง fleißig spazieren gehen. Spazieren gehen ก็แปลว่าเดินเล่นนะคะ หรือออกไปเดิน fleißig ก็คือแบบออกไปเดินบ่อยๆหน่อยนะ ต้องไปขยันเดินหน่อยนะ เธอเนี่ยต้องขยันเดินหน่อยนะ หรือแบบต้องเดินให้มันบ่อยขึ้นหน่อยนะ ให้หนักขึ้นหน่อยนะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Sie ist eine fleißige Schülerin. Sie ist เธอเป็น เธอคือ eine fleißige Schülerin เธอเป็นนักเรียนที่ขยันคนหนึ่งเลย เห็นไหมคะ คำ adjective ก็อยู่หน้าคำนามเพื่อขยายคำนามได้ด้วย และตัวอย่างต่อไปนะคะ Das ist eine fleißige Arbeit. Das ist eine fleißige Arbeit. Fleißige Arbeit เนี่ยมันจะแปลว่ามันเป็นงานที่หนักนะคะ เป็นงานที่หนักไม่ใช่งานที่ขยันเนาะ สิ่งเนี้ยหรืออันเนี้ยมันเป็นงานที่หนักนะ เป็น hard work นะคะ ก็คืองานที่หนัก คำศัพท์ต่อไปนะคะคำว่า fliegen fliegen แปลว่าบินนะคะ หรือออกเดินทางโดยการบินเนาะ Fliegen fliegt ist geflogen. Fliegen fliegt ist geflogen แปลว่าบินนะคะ หรือออกเดินทางโดยการบิน และนอกจากนี้นะคะคำว่า fliegen เนี่ยมันเป็นการเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะคะ บินจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาทำเป็นอดีต perfect ก็จะมากับ Verb sein นะคะ ก็จะเป็น ist geflogen ist geflogen และนอกจากนี้นะคะคำที่มักจะเจอกันบ่อยๆ ที่มาคล้ายๆกันก็จะเป็น abfliegen abfliegen ตรงนี้นะคะ เติมคำนำหน้าลงไปนะคะคำว่า ab กลายเป็น abfliegen จะแปลว่า ออกเดินทางโดยการบิน ออกเดินทางโดยการบินนะคะ หรือเริ่มต้นการบิน เรามาผันคำกริยานี้กันนะคะ Abfliegen fliegt ab ist abgeflogen เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ Ich fliege nicht gern. ฉันไม่ชอบบินเลย Ich fliege nicht gern. ฉันไม่ชอบบินเลย ถ้าชอบบินก็ตัด nicht ออกนะคะ กลายเป็น Ich fliege gern. Ich fliege gerne. ต่อไปนะคะ Ich fahre lieber mit dem Zug. Ich fahre lieber ฉันเนี่ยก็ชอบเดินทาง mit dem Zug ก็คือโดยรถไฟมากกว่านะ Lieber แปลว่าชอบมากกว่านะคะ เป็นการเปรียบเทียบสองสิ่งเนาะต่อไปนะคะ Ich fliege in den Ferien nach Spanien. Ich fliege in den Ferien nach Spanien. ฉันนะคะก็จะบินไปประเทศสเปนในช่วงวันหยุดพักร้อน หรือฉันจะบินไปประเทศไทยในช่วงวันหยุดพักร้อนนะคะ Ich fliege in den Ferien nach Thailand. แต่ถ้าเป็นประเทศที่มีคำนำหน้านามเนาะอย่างเช่นสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เราก็จะใช้เป็น Ich fliege in den Ferien in die Schweiz ก็คือเราเนี่ยจะบินไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ในช่วงวันหยุดพักร้อน ต่อไปนะคะ Wann fliegst du ab? Wann fliegst du ab? เมื่อไรคุณจะบินหรอ เมื่อไรคุณจะออกเดินทางโดยการบินหรอ เรามาดูคำนามนะคะ คำนี้น่าสนใจ เราจะเจอบ่อยๆ ก็คือ die Fliege die Fliege fliegen มันจะแปลว่าแมลงวันนะคะ die Fliege fliegen แปลว่าแมลงวันตามรูปเลยค่ะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ der Flohmarkt der Flohmarkt แปลว่าตลาดนัดนะคะ Mehrzahl ของเขาก็คือ Flohmärkte Flohmärkte แปลว่าตลาดนัดนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันค่ะ Ich gehe gern auf den Flohmarkt. Ich gehe gern ฉันชอบไป auf den Flohmarkt ฉันชอบไปตลาดนัดนะ ฉันชอบไปที่ตลาดนัดนะ Flohmarkt นะคะคำบุพบทนะคะ เวลาที่เราไปที่ตลาดนัดหรืออยู่ที่ตลาดนัดเนี่ย มันจะใช้คำนำหน้า เอ้ย จะใช้คำบุพบทก็คือ auf auf Markt auf den Flohmarkt นะคะ ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นการเคลื่อนที่นะคะ ถ้าสมมติมันเป็นการเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะคะ อย่างเช่น gehe gehen เราจะใช้เป็นหลัง auf เป็น accusative เนาะ กลายเป็น ich gehe gern auf den Flohmarkt แต่ถ้าจะบอกว่าฉันอยู่ที่ตลาดนัด ฉันอยู่ที่ตลาดนัดนะคะ auf ตรงนี้มันจะต้องตามด้วย dative นะคะ เพราะว่า ist เนี่ยหรือ Verb sein เนี่ยมันเป็น verb ที่ไม่ได้เคลื่อนที่นะคะ ดังนั้นหลัง auf ก็เลยจะเป็น dative อย่างเช่นตัวอย่างเลย Ich bin auf dem Flohmarkt. Ich bin auf dem Flohmarkt. ฉันอยู่ที่ตลาดนัด หลังคำบุพบท auf นะคะ ก็จะเป็น dem เพราะว่ามันเป็น dative เนาะ มันเป็น der Flohmarkt ก็เลยกลายเป็น dem Flohmarkt ตัวอย่างต่อไปนะคะ Diesen Hut habe ich auf dem Flohmarkt gekauft. Diesen Hut แปลว่าหมวกใบนี้นะ Habe ich auf dem Flohmarkt gekauft. ฉันได้ซื้อที่ตลาดนัด เห็นไหมคะ เราซื้อที่ไหน Wo habe ich diesen Hut gekauft? ก็คือถามด้วย wo พอถามเป็น wo ปุ๊บ ก็คืออยู่ที่ไหน มันเป็นการไม่เคลื่อนที่นะคะ ดังนั้นหลัง auf เนี่ย ก็เลยจะกลายเป็น dative auf dem Flohmarkt ก็คือที่ตลาดนัดนั่นเองนะคะคำว่า Markt หรือ Flohmarkt นะคะ มันจะมากับบุพบท auf เสมอเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นที่แบบโล่งแจ้งเปิดกว้างนะคะ ก็เลยจะใช้บุพบท auf เนาะ โอเคค่ะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ der Flug der Flug แปลว่าเครื่องบินหรือเที่ยวบินนะคะ หรือ flight เครื่องบิน เที่ยวบิน หรือ flight นะคะ der Flug Flüge der Flug Flüge แปลว่าเครื่องบินเที่ยวบินหรือ flight นั่นเอง เราไปดูตัวอย่างนะคะ Ich möchte einen Flug nach Kanada buchen ขอโทษค่ะ Ich möchte einen Flug nach Kanada buchen. Ich möchte ก็แปลว่าฉันต้องการนะคะ ฉันอยากจะ buchen ตรงนี้นะคะ แปลว่าจอง buchen แปลว่าจอง einen Flug ก็แปลว่าเที่ยวบินนะคะ ฉันก็ต้องการจะจองเที่ยวบินอันนึง nach Kanada ไปยังประเทศแคนาดาเนาะ Ich möchte einen Flug nach Kanada buchen. ฉันต้องการจองเที่ยวบิน หรือจองตั๋วเครื่องบินไปยังแคนาดานะคะ หรือเราสามารถใช้เป็น ein Flugticket ได้ด้วยเนาะ Ich möchte ein Flugticket nach Kanada buchen. ฉันต้องการจองตั๋วเครื่องบินไปยังประเทศแคนาดานะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Der Flug LH 123 oder 123 von München nach Frankfurt ist um 21 Uhr. Der Flug ก็แปลว่าเครื่องบินนะคะ เครื่องบิน LH 123 จาก München nach Frankfurt จากประเทศเมืองมิวนิกนะคะ ไปยังฟรังก์เฟิร์ตเนี่ย คือจะออกที่เวลา 21 นาฬิกานะ โอเคค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Der Flug nach Hamburg dauert etwa eine Stunde. Der Flug เครื่องบินนะคะ หรือเที่ยวบิน nach Hamburg ไปยังเมืองฮัมบวร์ก dauert dauert เนี่ยมาจากคำกริยา dauern แปลว่าใช้เวลา etwa ประมาณ eine Stunde ประมาณ 1 ชั่วโมงนะ Der Flug nach Hamburg dauert etwa eine Stunde. เครื่องบินนะคะ หรือเที่ยวบินไปยังเมืองฮัมบวร์กใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ Haben Sie einen angenehmen Flug? Haben Sie คุณมี einen angenehmen Flug คุณมีเที่ยวบินที่แบบน่าพอใจไหม คุณมีเที่ยวบินที่สะดวกสบายที่น่าพอใจหรือเปล่านะคะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ Der Flug aus London hat eine Stunde Verspätung. Der Flug aus London เครื่องบินนะคะ หรือเที่ยวบินจากลอนดอน hat eine Stunde Verspätung ก็ได้มีความล่าช้า 1 ชั่วโมงนะ หรือเสียเวลา 1 ชั่วโมงนะ